ฮัลโหล Friday Say Hi ค่ะ Story My Life นะคะ สวัสดีวิถีแม่หมอใบปลิวค่ะ สวัสดีวิถีแม่หมอใบปลิว สวัสดีวิถีแม่หมอสติชีวิตมีดีไซน์วันนี้ เมื่อวานป่วยเนอะ วันนี้ก็ ก็ไม่ได้พลังเต็มร้อยนะคะ แต่พอเราหมอว่านะ เวลาที่เราทำตัวเองให้ fresh อะค่ะ โดยการสวมใส่เสื้อที่ทำให้เราสดชื่น หรือดูแลภาพลักษณ์ของเราให้เป็นในจุดที่มันมี character ที่ชัดเจนน่ะ หมอเป็นคนไม่ได้ชอบคนสวยหล่อจ๋าๆนะ สวยหล่อแต่มันไม่มี charming ไม่มีเสน่ห์ไร้ มันสวยหล่อแบบทื่อๆ หมอไม่ชอบ หมอชอบคนที่มี character หมอมองว่าคนที่มี character ที่ชัดเจนอะค่ะ เขามีเสน่ห์ล้นล้นเหลือ คนที่มี character มันเหมือนกับคนที่พลิ้วไหวตลอดเวลา เขาจะไม่วิ่งตามกระแสหรือวิ่งตามอะไรใดๆ แต่เขามีความเป็นตัวเขาที่มันชัดเจนอะ ผ่านกาลเวลา ผ่านเรื่องราว ผ่านโดยที่ไม่มีแสงอะไรมากดทับเขาได้ หมอ หมอเคยถามตัวเองนะ เออ ตกลงสเปคเรา พอเราดูดาราที่เราชอบศิลปินที่เราติดตามหรือที่เราให้ใจอะ พอเราดู เออ เราชอบคนมี character เราไม่ได้ชอบคนที่ความสวยความหล่อหรอก แต่ความสวยความหล่อนั้นมันมาตาม มันเป็นของแถม เพราะคนที่มี character มัน มัน proud ในตัวมันเองอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ดึงดูดที่มันมีความ unique มันมีความแตกต่าง มันมีเอกลักษณ์ ภาษาไทยเรียกสิ่งนี้ว่าเอกลักษณ์นะคะ มันทรงพลังอะ เพราะฉะนั้นหาตัวเองให้เจอนะคะ แล้วดึงมันออกมา ไม่ต้องวิ่งตามเทรนด์มากๆ ดึงตัวเองให้เจอบางคนเห็นไหมคาดผ้าขาวม้าก็ดูมี character ได้ บางคนใส่รองเท้า เขาก็ดู indie freedom และดูนำเทรนด์ได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะนำทางหรือนำเทรนด์ได้หมายว่าเขาต้องมีความชัดเจนในสายตา ไม่ใช่มั่นหน้ามั่นโหนกจ๋านะ แต่มันเป็นความชัดเจนในในอารมณ์ความรู้สึกห้วงสภาวะ เขาชัดเจนในจุดที่เขายืนว่านี่คือความสุขของเขา ความสุขของเขาและพลังงานที่เขาที่เรียวๆ และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ วันนี้ก็ไปสาไทยท่าวังนครศรีธรรมราช อยู่ตรงนี้มาเกือบสามสิบปีแล้วมั้ง ตั้งแต่อายุสิบ ตั้งแต่เดินช้อปปิ้งเป็นน่ะ ตั้งแต่สิบขวบหรือเด็กกว่านั้น เด็กกว่านั้น เมื่อก่อนตามท่านแม่ไปทำงานที่ท่าวังก็จะเป็นจุดเช็คอินของหมอ พอเรียนมัธยมก็หลังเลิกเรียนทุกวันจะต้องไปเดินห้างทุกวัน กลับบ้านค่ำทุกวันนะคะ นี่คือความสุขของหมอ เรามาถึงจุดที่ต้องเคลียร์ clean แล้วก็ delete น้ำหนักลงสักสิบสามกิโล ก็เลยซื้อเมล็ดแมงลัก เม็ดแมงลักมาแช่ดื่มนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะจิบน้ำรางจืด แล้วก็จะขับไขมันออก รวมไปถึงการโยคะออกกำลังกายนะคะ สวัสดี นี่คือทั้งหมดของหมอในวันนี้ จองคิวเช็คดวงสแกน คิว อาร์ Code เช่าองค์ก็เช่นกันค่ะ